ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าถูกแย่งเก้าอี้ในห้องเรียน ฝันว่าถูกแย่งเก้าอี้ในห้องเรียน แปลว่าอะไร ฝันว่าถูกแย่งเก้าอี้ คุณไม่ควรจะ ยุ่งเรื่องของคนอื่น เพราะจะทำให้ตัวเอง เดือดร้อน ถ้าคุณไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ย จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนและมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิต ไม่ควรยุ่งเรื่องของตัวอื่น คุณน่ะ ช่วงเนี้ยคุณน่ะห้ามยุ่งเรื่องของคนอื่น ถ้าคุณไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ย คุณจะเครียด ถ้าคุณไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ย คุณจะเครียด แล้วมันเนี่ยจะมีเนี่ย hardship เนี่ย คุณจะต้องแบบ อันนี้คือเหมือนชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านน่ะ แล้วมันทำให้คุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นทนายความอ่ะ คุณจะเครียดมาก ถ้าคุณเป็นทนายความ คุณจะเครียดกับปัญหาของคนอื่นอย่างมาก จะมีคนน่ะ เอาปัญหาของตัวเองอ่ะ มาให้คุณเดือดร้อน แล้วมาทำให้คุณเนี่ย ต้อง เหนื่อยที่จะช่วยเหลือเขา จะมีคนน่ะ เอาปัญหาของตัวเขาเนี่ยมาให้คุณ แล้วคุณก็เครียด แล้วคุณก็หนักใจ คุณกำลังจะร่ำรวยนะ เนี่ยความร่ำรวยกำลังจะมาเยือน คุณจะมีคนสนับสนุนคุณเยอะแยะเลย ตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์ มีคนเชื่อคุณ จะมีคนเชื่อถือในตัวคุณน่ะจำนวนมาก จะมีคนที่เชื่อถือในสิ่งที่คุณพูดมากมาย ตอนนี้มีคนน่ะจ้องจับผิดคุณอยู่ เนี่ยมีคนนะ อันเนี้ยมีคนน่ะกำลังจับตาดูคุณอยู่ มีคนจับตาดูคุณอยู่ มีคนจ้องจับผิดดูคุณอยู่ คุณจะต้อง ระมัดระวังตัว แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีความรู้ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีความรู้ มีคนจับตาดูคุณอยู่ มีคนจ้องจับผิดคุณอยู่ แต่คุณเนี่ยมีคนที่ ชื่นชมในตัวคุณมากอ่ะ มีคนหลงเสน่ห์คุณ มีคนลุ่มหลงในตัวคุณ มีคนให้การสนับสนุน คุณจะมีพรรคพวกมาก มีคนให้การสนับสนุนคุณมาก เลขนำโชค 8 5 8 5 2 8 2 8 5 2 8 5 5 8 5 8 2 8 5 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ